สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ การเลือกตั้งค่ะก็หนุนราคาทองคำนะคะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ราคาทองคำทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่การตอบรับก่อนผลการเลือกตั้งจะออกมานะคะ โดยภายหลังจากการเลือกตั้งผลออกมาแล้วว่าโอบามาชนะการเลือกตั้งนะคะ ก็หนุนให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ยังต้องรอดูนะคะ เกี่ยวกับการร่างกฎหมายต่างๆ นโยบายต่างๆนะคะ ว่าสรุปแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ขณะที่นะคะยังมีประเด็นของกรีซนะคะที่จะต้องติดตามกันในวันนี้นะคะ ได้แก่การลงมติของรัฐสภานะคะ เกี่ยวกับงบประมาณประเทศนะคะ รวมไปถึงการประท้วงมาตรการรัดเข็มขัดของกรีซค่ะ ดังนั้นในวันนี้หลังจากรับข่าวของโอบามาไปแล้วนะคะ เป็นข่าวบวกแรงกระตุ้นหนุนทอง เรามาดูกรีซกันต่อนะคะ ว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าหากเกิดการประท้วงหรือไม่สามารถลงประชามติอะไรได้อย่างไรได้นะคะ อาจจะกดดันให้ราคาทองคำร่วงลงมาต่อได้นะคะ ขณะที่คืนวันนี้นะคะ จะมีตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ประกาศออกมาก็ต้องติดตามดูนะคะ ว่าจะมีผลอย่างไรนะคะ ซึ่งหากถ้ามองจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำสามารถเบรกผ่านไฮเดิมที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ไปได้มาชน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นสัญญาณค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ติดอยู่ตรงกรอบบนของ downtrend line ตรงนี้นะคะ ดังนั้นจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญค่ะว่าจะผ่านไปได้หรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าหากสามารถผ่านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะคะ การเข้าไปทำไฮใหม่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ก็มีโอกาสในสัปดาห์หน้าค่ะ ซึ่งก็ต้องมาดูกันก่อนนะคะ แต่สัญญาณต่างๆเนี่ยยังคงบอกว่าสามารถขึ้นได้ต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การขึ้นมาแรงๆ สองวันติดกันอย่างนี้นะคะ อาจจะมีการชะลอตัวก่อนทะลุผ่านบริเวณแนวต้านสำคัญนี้ได้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ได้นะคะ ดังนั้นคนที่ยังไม่ได้มีของสะสมซื้อนะคะ รอดูนะคะ ราคาอ่อนตัวลงมาอาจจะค่อยๆทยอยรับ ยังไม่ต้องรีบเร่งนะคะ อาจจะรอมาดูแนวรับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ และถ้าเกิดสมมุติราคาผ่านไปได้จริงๆ ก็รอเทครอให้ราคาไปถึงแนวต้านค่อยทำกำไรอีกรอบนึงนะคะ สำหรับวันนี้ให้แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า อย่าลืมนะคะ ดูแนวต้านให้ดีว่าสามารถผ่านไปได้หรือไม่ แต่คาดการณ์เบื้องต้นนะคะ ว่าอาจจะชะลอตัวบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า สักระยะหนึ่งก่อนนะคะ เราค่อยเบรกผ่านไปได้ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ